นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวขนมกันนะคะ หมากฝรั่ง นี่นะคะก็จะเป็นคิตตี้นะคะ เป็นสุ่มคิตตี้นะคะ แต่ไม่มีคิตตี้ตัวเดียวนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ต่อไปก็เป็น ราศีนะคะราศี ก็เป็นต้องจุ่มเอาเหมือนกันนะคะ ใครได้ราศีไหนที่ตัวเองเกิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เก็บไว้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต่านะคะนี่เต่า เต่าหมดเลย เป็นลายตัวการ์ตูนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ล่าเขียวนะคะ เหลือ อันเดียว อันนี้เป็นชีสนมวัวรสสตรอเบอรี่แล้วก็รส อะไรไม่รู้นะคะ <laughs> แล้วก็รสอะไรไม่รู้ แล้วก็รสกีวีนะคะมีสามรส แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะคะนี่พวงกุญแจแบบนี้ สุ่มเอา นี่ค่ะ แล้วก็เป็นหมากเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เป็นเยลลี่ลูกทุ่งนะคะ <laughs> เยลลี่ลาบูบูนะคะ เหลือสองอันแล้ว กลิ่นหอมมาก นะคะ ก็คือ แทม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 เป็น ช็อกโกแลตลิปสติกนะคะ นี่ มีสีเขียวสีชมพูสีฟ้านะคะ แต่ก็รสชาติเดียวกันหมดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นหมึกกรุบนะคะหมึกกรุบได้เยอะมาก อันนี้เป็นรสเผ็ดเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เป็น เนื้อวัวนะคะเอ้ยเนื้อสเต็กนะคะ <laughs> เนื้อวัว นี่นะคะมันก็จะเป็นทำด้วยจากหมูนะคะ นี่ค่ะ เผ็ดๆหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะ <laughs> วากาเมะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเผ็ดเหมือนกันนะคะ ทางนี้10 บาท15 10 บาท10 บาทนะคะ แล้วก็เป็น กุ้งดองนะคะ เรียกอะไรไม่รู้เรียกกุ้งดองไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งนะคะ ต่อไปเราจะเป็นซูชิมีหลายหน้ามาก มีสามหน้านะคะ ก็จะเป็นหน้าไข่ปลาแล้วก็หน้า เบคอนหรือเปล่า อันนี้หน้าแซลมอนนะคะ นะคะ ก็จะเป็นหมากฝรั่งแบบนี้นะคะ หมากฝรั่งนะคะ ที่น้องจะกิน นี่นะคะ ก็รสชาติเดียวกันหมดเลยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลูกอมเปรี้ยวลาบูบูนะคะ แต่ก็ไม่เปรี้ยวนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเยลลี่ลาบูบูนะคะ ลาบู <laughs> นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย รสสตรอเบอรี่นะคะ มีรสเดียวนะคะ เพราะว่าที่เหลือเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไม่ได้กินเองนะคะ เอามาขายค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็ต้องแช่เย็นนะคะ ต้องสุ่มเอานะคะว่าจะได้รสไหนนะคะ ไม่รู้นะคะ ต้องได้รสไหนนะคะ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะคะทำไมกลับด้านอย่างนี้ล่ะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องจุ่มลาบูบูนะคะมีตัวหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกให้เลือกนะคะ แล้วก็อันนี้ Skibidi dop dop yes yes เป็นน้องเป็ดไข่ขี้เกียจ แล้วก็เป็นเป็ดขี้เกียจ เป็ดขี้เกียจนะคะ ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ เอ้ยหนึ่งสองสามนะคะ ให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัว secret รวมเป็นสี่นะคะ อุ้ย อย่าเล่นตัวอีได้ไหม